สวัสดีค่ะ พบกับแก๊งเสื้อกันหนาวไม่กันแดด วันนี้เราก็ยังอยู่ที่งาน 50 ปีมราชภัฏรำไพพรรณี วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆงาน มีทั้งขายของคอนเสิร์ตใช่ไหม การแสดงต่างๆ แล้วก็ตัดภาพดูกันเลย
ตอนแรกอะนะ พวกเราตั้งใจว่าจะไปดูซุ้ม open house แต่พอเดินไปถึงปุ๊บ อ้าว เก็บของหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไร ความตั้งใจของเราที่อยากจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของงาน 50 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณียังไม่จบเพียงเท่านี้ เราเลยไปดูซุ้มนิทรรศการเกี่ยวกับชุมชน ตอนแรกเราก็ดูภาพตามไปด้วยยังไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไร จนพี่ๆเขาเดินมาพูดเกี่ยวกับรายละเอียดของคนในชุมชนว่า แต่ละชุมชนมีของดีของเด่นอะไร การนำสินค้าสิ่งแวดล้อมต่างๆในชุมชนมาแปรเปลี่ยนเป็นฝีมือศิลปะหัตถกรรม การผลิตสินค้าแปรรูปไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ความสวยความงามหรือว่าอาหารนั่นเองดูแล้วรู้สึกว่าใจฟูมากเลยอะทุกคน พอหลังจบที่ซุ้มนี้นะ ซุ้มตรงข้าม ก็มีงานอาร์ตงานศิลปะที่ทำให้เราเชิดชมดูอย่างเพลิดเพลินมีความสวยงามต่างๆนานา แต่ในความสวยงามนั้นก็มีนัยยะความหมายแฝงซ่อนอยู่ที่ทำให้คนน่ะ ตีความก็ได้หลากหลายแบบกันเลยทีเดียว ก็พากันไปถ่ายรูปคนละมุมสองมุมสามมุม แต่มีมุมนึงเนี่ย ที่ปลุกความเป็นศิลปินในตัวคุณ นั่นแหละ ก็อยู่กันในนั้นนานมาก
ทุกคนครับหลังจากเราไปชมนิทรรศการที่จัดขึ้นในงาน 50 ปีแล้ว ต่อไปเราจะพาทุกคนไปชมร้านค้าร้านอาหารต่างๆครับมีเยอะมากครับมากกว่า 50 ร้านแน่นอน
หลังจากนั้นเราก็พาทุกคนไปชม บรรยากาศของกินในงาน 50 ปีเป็นอะไรที่ถูกใจพวกเรามากๆเลย ฝั่งซ้ายก็ดี ฝั่งฟ้าก็ดี อยากจะกินไอ้นู่นไอ้นี่นั่น แต่ว่าเงินในกระเป๋า ไม่เอื้ออำนวยแล้วทุกคน บางอย่างก็ได้แต่เดินดู แต่บางอย่างน่าสนใจจนถึงขนาดว่าต้องซื้อกินน่ะ มันไม่ไหวแล้วมันหิว ก็หมายทีหนึ่งก็คือซับจ้างเลย นั่นแหละทุกคน บรรยากาศในงานก็คือดีมาก ดีทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน ตอนกลางคืนก็จะมีดนตรีสดด้วยนะ ขอบอกไว้ก่อนเลย การฟังดนตรีชิลๆเป็นอะไรที่โคตรฟิน อบอุ่นคืนเคงมาก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเวทีนะ แรกๆก็จะมีการประกวด วงดนตรี ประกวด cover dance มีนักร้องมากมายมาจัดคอนเสิร์ตเล็กๆของงานนี้ แล้วก็ นั่นแหละ เราไม่ได้ถ่ายมา ก่อนหน้านี้เราไปกันมาแล้ว แต่เราไม่ถ่ายมา เรามาถ่ายอีกทีวันสุดท้ายเลย ส่วนวันสุดท้ายนั้นที่ทุกคนเห็นอะมันก็คือช่วงกลางวันกลางวันแล้วแหละ แล้วเราก็มาเดินกัน ร้อนก็ร้อน แต่ในความร้อนนั้น ก็ยังมีความสุขเต็มเปี่ยมอยู่ และจุดสุดท้ายที่เราไปก็คือ เล่นยิงปืนทุกคน แต่ว่าจุดเนี้ยก็หลายนัดอยู่นะ ฝ่าจะได้ของรางวัลมาก็หลายนัดอยู่ แต่ไม่เอามาตัดให้ลงหรอกเขินคลิคลิ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับบรรยากาศในงาน 50 ปี สู่ความยั่งยืนของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีของเรานะครับ ก็จะมีทั้งความสนุกความสนานแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ให้เราได้เล่นกันมากมายเลยนะครับ ฝากให้ทุกคนรอติดตามความเคลื่อนไหวว่าปีต่อไปเราจะมีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ อีกต่อไปเมื่อไหร่นะครับ ทางเพจมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีของพวกเรานะครับ